Okay.
แชทแชท มาแล้วครับกับเป้ ON TOUR มากับเราพากินพาเที่ยวสุดหัวใจความสุขของเราอยู่ที่การท่องเที่ยวโลกของเราอยู่ที่การเดินทาง ตอนนี้มัน เราอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในรอบร้อยปีจะมาครั้งหนึ่ง อยู่ดีครับน้องสาวโอ้โหโอ้โห น่ารักไหมครับโอ้โหสุดเลย
Okay.
ก็เหมือนเดิมนะครับ กักอยู่กันแค่ในห้อง สั่งที่เขาออนไลน์สติงเหมือนเดิมนะครับผม อยู่นานไปนานมานานไปพวกสายไฟพวกปลั๊กไฟก็เสื่อมแล้วก็ซื้อมาอีกคำหนึ่ง ซื้อมาใช้นี่ครับผม นี่ นี่นะครับ อยู่อย่างไรให้มีความสุขอยู่ให้ได้ในสิ่งที่เรามีและอยู่ให้ได้ในสิ่งที่เราเป็นนะครับกับเป้ ON TOUR ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเราก็ต้องนี่นะครับ สั่งสินค้าออนไลน์สติงอีกแล้ว มาดูกันครับว่าคืออะไร แม่ มันคืออะไรก็บอกไปแล้วครับว่าสายไฟกับปลั๊ก ชีกชีกแฮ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 กชิกชิก นี่ครับ เราจะตัวจากปลั๊ก
Okay.
นะครับผมพิสมิธ ซื้อไม่แพงครับ ไม่แพง ทั้งหมดนี่ประมาณเกือบ ประมาณสามร้อยเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว ลองครับทดลอง เอาละครับมาเสียบดู ทดลองสติง แชะ เปิด เอานี้เสียบใส่ แชะ โอ้โหใช้ได้เลย
Okay.
ปิด แล้ว เช็ดเช็ดเช็ดออกมาก็เสียบแชะ เปิดดูครับเปิดดู นี่เราก็เสียบแล้วมาเปิดดูครับ อ้าวใช้ได้
Okay.
เสียบชาร์จสักหน่อย แชะ อันเวสติดอีกแล้วครับผม
Okay.
วันนี้ก็สติงอีกแล้วครับผมกับกับเป้ ON TOUR สั่งสินค้าออนไลน์ไม่เจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับกับเป้ ON TOUR เจงเจงเจงจิสกัน ไปดูสาวๆที่สวยน่ารักน่ารักครับ แก้เครียด <laughs> กับเพลงดอกละมิง ของน้องเอื้องรัตนันนะครับ รัตนอ่าปั๊บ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  เมื่อกี้บอกชื่อผิด อ้อมรัตนังครับผมสาวเหนือสุดสวยของเรา กับเพลงดอกละมิง แม่เพลงนี้ร้องดีสุดยอดมากครับเพราะง่ายใจจริงๆครับกับเป้
Okay.
จุ๊ ON TOUR เอาไว้เจอกันใหม่ครับวิทยุต่อไปกับเป้ จุ๊ ON TOUR จะสั่งสินค้าแบบนั้นมีอีก เขาดูกันครับ จะสติงแค่ไหนกับเป้ จุ๊ ON TOUR
ม่วนใจ บ่ น้อยแดนดงดอกไฟ อัน งาม แดนปิงแม่ระบิง เขตข้า เมืองบุญเมือง แต่